ไป
เราไม่เป็นขี้ข้าใคร
โอ้เยี่ยมเลยไม่เป็นขี้ข้าของใคร
<laughs> ไม่เขาไม่ว่าได้เราเป็นขี้ข้าเราเอง
เป็นขี้ข้าเราเอง
ครับ
ทำไมตาใช้คำพูดนี้
ตื่นเช้ามาไม่ใครจะบังคับเราไม่ได้เลย
ตาครับวัวตาเคยกินดินไหม
เคยครับ
ยังไงบ้างคุณตา
เวลามันป่วยเป็นไข้มันจะกินเกลือพวกดินที่เค็มๆมันจะกิน แล้วมันจะหาย
อ๋อ จริงเหรอครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณตาเขาบอกว่านะครับ โชคดีที่ได้เลี้ยงวัวนะครับแต่ว่ามีข้อผิดพลาดก็คือนะครับคุณตาซื้อวัวมาโดยที่ไม่ได้มีคอกวัวนะครับไม่ได้มีฟางให้วัวนะครับก็เลยเจอปัญหาในการเลี้ยงวัวนะครับ แต่คุณตาเขาบอกว่านะครับการเลี้ยงวัวนะครับมันเป็น อะไรมากกว่าการเลี้ยงวัวนะครับมันเป็นเจ้านายของตัวเองนะครับไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครเราทำด้วยความสุขด้วยการเลี้ยงวัวนะครับ แล้วคุณตาก็ยังบอกว่านะครับว่าอยากให้คนที่อยากจะเลี้ยงวัวให้เตรียมพื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะเลี้ยงวัวนะครับจะได้ไม่เจอปัญหาเหมือนกับคุณตาเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมทำความรู้จักกับคุณตาสวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
เขตคำพุเป้งกับหมู่7ครับ
ตำบล
ตำบลค่ายบัวหวาน
อำเภอ
อำเภอเมือง
จังหวัด
หนองคายครับ
คุณตาชื่อ
เสถียรครับ
เสถียรเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงแนวคิดวิธีการเลี้ยงวัวไปชมกันเป็นวัวสายพันธุ์อะไรบ้างคุณตา
บ้านบ้านนั่นแหละ
สายพันธุ์บ้านอ๋
<laughs> พื้นบ้านนั่นแหละ
อ ทำไมถึงว่างั้นคุณตา
มันลูกผสมมันไม่ เอาแน่นอนไม่ได้ว่าพันธุ์อะไร
ครับผม
มัน
คุณตามีทั้งหมดกี่ตัวครับนี่
6ครับ
6ตัว
ครับ
คุณตาเลี้ยงไล่ทุ่งใช่ไหม
ครับ
ทำยังไงบ้างเลี้ยงวัวไล่ทุ่งนี่
เอาว่าตื่นเช้ามาก็ปล่อยออกไปเลี้ยงเย็นก็กลับ <laughs>
<laughs> แค่นั้น
กิน อยู่ธรรมชาติของมัน
เป็นคนน่ะ
คนก็หาซื้อกินเลย
อ๋อคนก็ซื้อกินแต่ว่าวัวเดินกินธรรมชาติ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยว
แล้วผสมยังไงบ้างคุณตา
ตอนผสมมันโหลที่มีคนรับจ้างมาเซิง
อ๋อมีคนรับจ้างมาเซิง
ครับ
ครับผม แล้วก็ปล่อยให้มันกินธรรมชาติอย่างนี้
แม่นครับ
แล้วคุณตาเลือกแม่พันธุ์วัวไงบ้างครับนี่
อะไรบ้างไง
เลือกแม่พันธุ์วัว แม่พันธุ์น่ะคุณตาเลือก
บ้านแม่ผมเลี้ยงแบบว่า มีไงเลี้ยงแบบนั้น
มียังไงเลี้ยงแบบอย่างนั้นทำไมถึงว่างั้นนะ
อ้าวมีพันบ้านก็เลี้ยงบ้านมีอะไรก็เลี้ยงไปตามธรรมชาติของมันน่ะ
อ๋อเราไม่วิ่งหา
ครับ
เราไม่สร้างภาระให้ตัวเอง
ครับ
บางคนนี้ อยากได้ของแพงมาเลี้ยงแต่ของคุณตานี้บอกว่า
ครับ
เรามียังไงก็เลี้ยงอย่างนั้นแสดงว่าสิ่งที่คุณตามีอยู่นี่คือความสุขแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ต้องหาอะไรเพิ่มแล้วโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
คุณตาครับไอ้วัวไทยบ้านเรากับวัวพันธุ์ตัวไหนเลี้ยงง่ายกว่ากันครับ
เพราะว่านี่เลี้ยงง่ายกว่า
เลี้ยงง่าย
ครับ
ทำไมคุณตาถึงว่างั้นนะ
เราก็ปล่อยธรรมชาติมันไม่ได้สมไปหาหญ้าหาอะไรให้มันกินหน่อยตื่นมาก็อยากมันกินอะไรปล่อยมันกินอะไรเนี่ยเลี้ยงง่ายไหม
อ๋อ
วัวพันธุ์เขาต้องหาลำหาหัวอาหารหาข้าวโพด
ครับผม
หาอะไรซื้อมาให้มันกินใช่ไหมล่ะ
ต้องมาเสริมแต่วัวของคุณตานี่คือเลี้ยงง่าย
ครับ เลี้ยงง่าย
ตอนเช้าคุณตาก็ปล่อยเลย
ปล่อย
คุณ
ดูฟ้าจะกินของเขาเนี่ย
อ๋อ
อย่างอื่นไม่ต้องดูมัน
แล้วคุณตาได้ปลูกหญ้าไหม
ไม่
ฟางมีไหม
ฟางมีก็ตอนที่ทำนาเสร็จเนี่ยฟาง
อ๋อแต่หลักๆคือเราไม่ได้เรา เลี้ยงไร่ทุ่ง
ครับ
เราไม่มี หญ้าให้มัน
ครับ
เราเลี้ยงธรรมชาติก็คือไล่กินอย่างนี้
ครับ
แต่พอถึงฤดูฝนเราก็จะให้วัวกินฟางที่เราหาไว้
ครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีนะผู้ชมครับไม่ต้องเพิ่มภาระให้ตัวเองมากเนาะ
ครับ
แสดงว่าอย่างนี้เลี้ยงอย่างนี้สบายใจเลย
ครับ
สบายใจไงบ้างครับ
สบายใจแบบว่าง่ายๆไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องมีภาระอะไร สบายใจแบบไปเช้ามาปล่อยไม่ได้อ้าง
คือเราชอบอย่างนี้
ครั้งนี้
เราก็เลี้ยงอย่างนี้
คนแก่เราจะทำมาหารับจ้างใครเขาจะจ้าง
ครับผม
เราก็ขายวัวซื้อข้าวซื้อปลา <laughs> ซื้ออะไรอาหารกินของเราไป
อ๋อ ตั้งแต่เลี้ยงมานี่หาเงินได้เท่าไหร่แล้ว
อย่างปีละ30,000เนาะ
ปีละ30,000อันนี้ถือว่าขี้ดีแล้วนะ
ครับที่เลยครับปีละ30,000
ถูกต้องไหม ปีละ30,000แล้ว
ครับ
แล้ว ที่เคยขายได้แพงสุดในเท่าไหร่
ตัวนึงอ่ะ
ครับผม
วัวแบบนี้ ตัวหนึ่งก็มีลูกติดนี่ก็ประมาณ50,000
อ๋อถ้าลักษณะนี้นะ
ครับ
ถ้ามีลูกติดก็ประมาณ50,000
ครับ
ตาครับวัวตาเคยกินดินไหม
เคยครับ
ยังไงบ้างคุณตา
เวลามันป่วยเป็นไข้มันจะกินเกลือพวกดินที่เค็มๆมันจะกิน แล้วมันจะหาย
อ๋อ จริงเหรอครับ
ครับเอาคอกนี่ครับคอกนี่เป็นควายเนาะ
ครับผม
มันเป็นไข้เนี่ยแกจะเอาเกลือเนี่ยใส่ขวดนี่เขย่าเขย่ากรอกปากมัน2 วันก็ ออกกินหญ้าได้เลย
ครับผมแล้ววัวของคุณตาเนี่ยถ้ามันไปเจอดินเค็มมันเลียไหม
เนี่ย
สังเกตเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับไล่ก็ไม่ออก
อ๋อจริงนะ
ครับ
อ๋อ
ไล่ก็ออกต้องกิน เพราะนั้นมันเจอ
ขอให้มันเจอ
เกลือเนี่ยวางไม่ได้นะเนี่ย
อ๋อ
วางกิน
แล้วคุณตาตอนที่วัวไปเจอดินเค็มเนี่ยมันทำยังไงบ้างวัว
มันกินอยากกิน
เลียกิน
ครับ
อ๋อมันรู้จุดเลยใช่ไหม
ครับตอนเช้ามาจะไปหายปั๊บเนี่ยไป ตามเลยตรงที่
อ๋อมันจะไปอยู่ที่ดินเค็มตรงนั้นเลย
ครับ
อ๋อ มีข้อดีไหม ข้อดีก็คือ
มันไม่เป็นเบาหวานเหมือนคนเนาะอะไรเขาเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็นนะ
ผมว่าไม่เป็นกินเค็มมันก็ไม่เป็นอะไรความดันสูง
โรคไต
ครับ
อ๋อ แสดงว่าวัวได้กินเกลือเลียดินที่เค็มก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ
วัวแข็งแรงนะผมว่านะ
ครับครับ
เคยป่วยเคยอะไรบ้างไหมครับนี่
มันก็มีนิดหน่อยเป็นไข้
นิดหน่อย แต่ ว่าไม่รุนแรง
ครับเป็นไข้
2-3 วันก็หาย
ครับปศุสัตว์มาก็มาฉีดยา
อ๋อ
ก็หาเกลือหาอะไรให้มันกิน
ครับผม คุณตาครับทำไมคุณตาถึงได้กลับมาเลี้ยงวัวคืนครับ
มันคนแก่ไม่งานทำ
อืม ผมก็เจอคนบ่อยนะเขาบอกว่าแก่แล้วไม่มีงานทำ
ครับเขาไม่จ้างเหมือนในจ้างกล้าจ้างมันทำงานไหมเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> เป็นยามเขาก็ไม่เอาแก
อืม
เขาบอกว่าแก เขาดูเลี้ยงวัวพอได้กิน
คือเราไม่ได้ดูถูกเนาะการเลี้ยงวัวมันก็เป็นอาชีพเหมือนกันนะถูกต้องไหม
ครับ ครับ
มันก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันถึงเราจะอายุเยอะแต่เราก็เลี้ยง
ครับ ครับ
มันก็มีความสุขไป
เรามาเป็นขี้ข้าใคร
โอ้เยี่ยมเลยไม่เป็นขี้ข้าของใคร
ไม่เขาไม่ว่าเราได้เราเป็นขี้ข้าเราเอง
เป็นขี้ข้าเราเอง
ครับ
ทำไมตาใช้คำพูดนี้
ตื่นเช้ามาไม่ใครจะบังคับเราไม่ได้เรื่องของเราเองอ่ะเราบังคับตัวเราเอง
อ๋อ ครับผม
อยากให้สมมุติก็หาอะไรมันกิน
ครับผมโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเป็นขี้ข้าของตัวเองเนาะ
ครับ
โอ้ใช้ได้เลยคำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดที่แรงนะแต่ว่ามันตรงเลย
ครับไม่แห้งมากๆกินมัน
ไม่ต้องเสแสร้งเลย
ครับ
ตรงๆเลยผู้ชมครับเป็นขี้ข้าของตัวเอง
ครับ
ผู้ชมครับคุณตานี่รับผิดชอบดีนะบริเวณด้านนู้นคือเขาปลูกเจ้าของที่เนาะเขาปลูกมะพร้าวเนาะ
ครับ
เราก็ไล่วัวเราไว้ไม่ให้ไปกินของเขา
ครับ
แต่ส่วนมากนี่คนจะเลี้ยงนี่คือปล่อยเลย
ครับ
ตอนเย็นคอยเอาเข้าคอก แต่คุณตานี้ ดูแลตลอดเลย
ครับ
ทำไมคุณตาทำอย่างนี้ครับ
กลัวหายหนึ่งก็กลัวหายแล้ว
อ๋อ
เราปล่อยออกไปมันตามมันหายไปตามที่ไหนอ่ะ
ครับผมบางทีมันก็ไปกินของเขาอีก
กินของเขาอีกเขาก็ปรับเงินเลย
อ๋อ
มันหายจะไปตามไหนมัน
ถ้าทำอย่างนี้สบายใจ
ครับ
ไม่เดือดร้อนด้วย
ไม่รู้
โอเคครับผู้ชม ในกระเป๋าของคุณตามีอะไรบ้างครับ
จำว่ามันจะมีน้ำ
น้ำ
อาหารนะพวกอาหารเชือก
เชือก
ครับโอเค
โอ้แค่นี้
ครับ
อยู่ได้ทั้งวัน
ได้ว่า
<laughs> โอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับเป็นแนวคิดที่ดีนะครับส่วนมากวัวที่นี่ผสมตัวหรือผสมหลอด
ผมตัวครับ
ผสมตัวทำไมคุณตาถึงชอบผสมตัวครับ
เพราะรู้ว่าตัวนี้พ่อจะสวยไม่สวย ถ้าผสมหลอดเนี่ยไม่รู้ตัวพ่อพันธุ์แบบไหน
ไม่รู้จริงหรือปลอม
ครับ
อ๋อ
พ่อจะสวยไม่สวย
ครับผม
มันจะพันธุ์อะไรก็โกหกเราก็ได้
อ๋อแต่ถ้าตัวยังไงก็ตัวนี้แน่นอนเลย
เรามาไม่ชอบก็บอกกลับมาเอาตัวใหม่มา
อ๋อ โอ้เยี่ยมนะผู้ชมครับแสดงว่าได้เห็นของ
ตัวนี้
ส่วนมากเขาผสมกันเท่าไหร่ที่นี่คุณตา500 บาท
500 ถึง 1,000 เขาอยู่กับตัวสวยไม่สวย
ครับผม
นี่ตัวนี้500 บาท
อ๋อตัวนี้เป็นลูกที่ผสม500
ครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ มีเหนื่อยมีท้อบ้างไหมครับ
ก็บางวันก็มีมันไม่มีเพื่อน
ทำไมถึงว่างั้น
<laughs> อยู่กันมาเลี้ยงวัวผมก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยล่ะ มันอยู่ใกล้กันไม่ได้มันสวนกันนี่
จริงเหรอ
คนเราเหมือนคนเราเจอกัน
อ๋อ
<laughs> มัน
ครับผมแล้วคุณตามีเหนื่อยมีท้อบ้างไหม
ก็มีบ้างบาง ก็มีเหมือนกัน
แล้วทำไงถึงผ่านมันมาได้ครับ
ก็จะไปทำอะไรก็สู้เมื่อไม่ทำจะทำอะไร
สู้
พอแก่แล้วไม่ทำจะไปทำอะไร
ครับผม ก็เลยต้องสู้
ครับต้องสู้
พอสู้เท่านั้นก็มีความสุขแล้ว
ครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ คุณตาความสุขของคุณตาคือยังไงนะ
งานดีมีจิ๋มดูทั้งวัน
งานดีมีจิ้มดูโอเคครับผู้ชมครับเลี้ยงได้ทั้งวัน
ยังไงทั้งวัน
สบายเลย
ครับทั้งวัน
<laughs> โอเคครับผู้ชมครับก็อย่าคิดมากแล้วกันนะเป็นความสุขเนาะครับผมอยากให้หัวเราะแล้วกัน
ครับ
โอเคครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากให้คุณตาฝากข้อคิดดีๆถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเราต้องทำไงบ้างครับ
หนึ่งต้องมีคอก
ครับ
ต้องมีคอกแล้วมีที่ ที่ของตัวเองสัก10 ไร่นะปลูกหญ้าปลูกอะไรกินจะง่าย ถ้ามีที่เวลาเขาทำนาเนี่ยมันจะลำบาก
ครับผม แต่ตอนนี้คุณตาก็รับผิดชอบเนาะ
ครับ
แต่เรามีคอกแต่เราไม่มีพื้นที่
ครับ
เราก็เลยต้องทำอย่างนี้
ครับหน้าเนี่ยต้องซื้อฟางไว้เยอะ
ครับผม
หน้าฝนมาเขาทำนาเขาก็ ฟางที่ซื้อมาเนี่ย
อ๋อให้มันกิน
ให้มันกิน
ครับผมโอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ผู้ชมมีความสุขกับการรับชมเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ